เขาใส่เป็นสไตล์บอกแว่นลูกไม่ใช่ที่คาดผม
คุณทรายเอาพวงของป้าอ้อไปคล้องให้ทีเด็
โอ้แต่งตัวน่ารัก
เขา
ป้านก
มาก
เป็นแฝดกันด้วยนะ
เชิญอัญเชิญมงกุฎกุหลาบ
แฝดไหมแฝดกันป่ะ แฝดเหรอ
หัวใจผีเสื้อ
แฝดเหรอ ไม่น่าเป็นแฝดเลยนะ
ใช่ค่ะเอาไปเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
อัญเชิญไปเลย
คิดเอา
ไปเลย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 
น่ารัก
น่ารัก
กำลังตัวเป็นสาวกำลังตัวเป็นสาวนะ
ครับผม
พวงมาลัยออนไลน์ไม่ใช่นะคะพวง
ระวังล่ะ
ระวังอะไร
ส่วนตัวของป้าอ้อนะคะให้คุณทรายไปคล้องให้นะคะ
ระวังตำรวจตรวจ
น้องไม่ได้ถูกบ้า
แล้วก็ผีเสื้อแม่นิตยานะคะกุหลาบคุณยาตานะ
เด็กรุ่นนี้เขาไม่รู้จัก
อ๋อไม่รู้จัก
คะมงกุฎแม่แววนะคะ
แม่ก็แฝด
แล้วก็ผีเสื้อของใครแม่ผีเสื้อแม่ทองพรเนาะ
แฝดอะไรแม่ แฝดคนละฝากับพอ
แล้วก็
โอ
อ๋อ
หัวใจนะคะ
้
แต่
กำลังขึ้นทั้งหมดนะคะ
ฝานี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากนะ
ขอบคุณครับ
คุณติ๋ว 300 ค่ะนะปลา
ไม่รู้จะแกล้งอะไรผมอีก
แหวนด้วย
200ขอบคุณนะคะ
วันที่หนึ่งเจอกันที่ไหน
ขอบคุณพวงป้าอ้อด้วยนะคะ
วันที่หนึ่งเจอกันแน่พี่ใหญ่เขาบอก
วันที่หนึ่ง
แล้วก็กุหลาบผีเสื้อนะคะ
ครับเซ็นนะฮะ
ไปเลยค่ะอุ้ยแตง
โอ้เดี๋ยวถ้าจะไม่ติดนะปากกานี้
อุ้ยแตงโม อุ้ยแตงโม
อันนี้ให้ผมเหรอ
อุ้ยแตง แต่รถเราอยู่ไกลนะคะ รถเราอยู่ไกลนะคะ
ขอบคุณครับ
แม่ชนัญญา 200นะคะขอบคุณนะคะ
เขาจะให้แล้วนะ จะกลับมาเหรอ
ผีเสื้อนะคะขึ้นแล้วนะคะกุหลาบขึ้นแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คุณแม่คะข้างหลังค่ะ คุณตาล
เ
เขามั่นไว้เขาบอกเขามั่นไว้
ดี๋ยว
ครับครับ
นะคะไปนั่งอยู่
อันเนี้ยรางวัลเนี้ยหนักกว่าของพี่เมื่อกี้
หนักไปนะฮะขอบคุณคุณแม่ครับ
อ่ะ
ลูกตาลมาแล้วจ้า
โอ้โห
ขอบคุณนะคะของฝากมาของฝาก
แตงโมลูกโตหวานหวาน
อะไรนะ
แตงโมแตงโม
แตงโมลูกโตหวานหวาน
รับประทานถูกอกถูกใจ
ถูกอกถูกใจแตงโมจินตลามามาไอ
ทำเสียงอะทำเสียงจินตลา
โอ้โห สองลูกเลยเหรอแม่โอ้โห
โอ้
ขอบคุณครับ ใจคอจะไม่ผ่ามาให้หน่อยเลยฮะ
โหดูมือสั่นมือสั่น
<laughs>
มาไม่ช่วยเอามา
ครับ
โอ้
เออ
อ่ะตอนนี้เป็นเรื่องของโบแล้วล่ะ
เอาไป
<laughs> ตอนนี้เป็นเรื่องของโบแล้วโบไปสั่นต่อแล้ว
ขอบคุณครับผัดแตงโมมีด้วย ขอบคุณครับ
คุณยายสองคนนี้นั่งข้างหลังเราเองนะเอาแตงโมไปให้
อะไรนะจ๊ะ ดอกบัวบาน ให้แม่ดอกบัวบานเดี๋ยวลงไปเด็ดในบึงให้ฮะ
นั่งขำนั่งขำหนูอยู่คิกๆอยู่ข้างหลังหนูเนี่ย
อ๋อ โบมาช่วย ปิดยศหน่อยลูก
ขอบคุณครับ ไง ได้กี่บาทแล้วเดี๋ยว ได้กี่บาทแล้วมานับให้พี่สิ
อุตส่าห์หิ้วแตงโมมานะ
ไอตัวเล็ก รีบกลับบ้านนะ
เนี่ย
ฮะ
เด็กยังไม่ง่วง
โอ้โหแม่รอแล้วตอนเนี้ย
อ๋อ
โอ้โหฝั่งนี้หนักกว่าป่ะครับ
ฝั่งนี้หนักกว่าฝั่งนี้หนักกว่ามาเป็นกระเช้าเลยค่ะ
ยังไงนะครับแม่อันนี้อะไรครับชมพู่
ชมพู่เหรอ
เมืองเพชรเหรอฮะโอ้โหมาเป็นกระเช้าเลยนะครับ
ชมพู่เมืองเพชรอ๋อ
เดี๋ยวด้วยได้ครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
โอเคไหมแม่โอเค
แรงครับ
ครับ
ชมพู่เมืองเพชรนี่มีเพลงไหมครับ
ชมพู่เมืองเพชรในเพลงไหมครับ
ชมพู่เมืองเพชร
รักเธอแม่ใจ อะไรหนุ่มเมืองเพชรแอบไม้ถ้ายังไม่ลองแลดูดี ว่าอ๋อ สาวปากไม้เมืองเพชรบุรีหรือบ้านก็ไกลกันอย่างนี้ ก็ไกลกันที่หัวใจ
แม่
โอ้ยส่งมา
ไม่น่าเชื่อ ชมพู่ก็มีเพลงกับเขาได้เหมือนกัน
ชมพู่เมืองเพชรรักเธอเม็ดใจ ใช่เหรอพี่
ไม่ใช่แต่เราไหลไปทำไมได้ล่ะ
ไม่ใช่ ไหลได้
เดี๋ยวติดยศอีกที
ติดยศกัน
ติดยศนะคะ ติดยศอีกแล้ว
โอ้โห งานใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะฮะ
กล้องหนูนี่อยู่ไม่นิ่ง เพราะอันอยู่ไม่นิ่งจริงๆอ่ะเดินไปทั่วเลย
พี่ใหญ่เจอเนื้อคู่ยังวันนี้มางาน
เจอแต่เนื้อเค็มดำเมี่ยมเลย
เนื้อเค็ม
เจอแต่เนื้อเค็ม
ดำเมี่ยมเลยเหรอ
แป๊บหนึ่งนะคะ
ติดฟันไหม
เดี๋ยว คู่รัก ไม่ใช่เนื้อย่าง